สวัสดีครับ วันนี้ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการก็ได้ออกมาซ่อมงานลูกค้า นอกสถานที่นะครับ วันนี้ก็มาซ่อมที่บ้านลูกค้าเลยนะครับ อันนี้นะครับ ก็วันนี้ลูกค้ามีปัญหาตัวนี้นะครับ ตัวจิ้งหรีดไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับ นี่เปิดแล้วทำงานนะครับ แต่ว่าเครื่องไม่สั่นนะครับเนี่ยดูนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ วางบนตรงนี้ก็ได้ครับเอาวางบนนู่นนะครับ ตัวสีนี้นะครับ ตัวสีนี้นะครับ เอาวางนี้นะครับมาดูนะครับ นี่นะครับ เครื่องไม่ทำงานนะครับ เครื่องไม่ทำงาน ไอ้ส่วนที่ผมเอามา support ลูกค้าเพื่อจะไว้ให้ลูกค้าเปลี่ยนนะครับ ตัวนี้ทำงานนะครับคอยดูนะครับนี่ครับเนี่ยถ้ามันทำงานปุ๊บมันจะทำงี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ทำงานนะครับ ตัวนี้ทำงาน มันทำไมถึงไม่ทำงานนะครับ ตัวนี้น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับไมค์รับเสียงนะครับ แต่เปิดปิดเครื่องทำงานเปิดได้ปิดได้นะครับ เปลี่ยนโค้ดอะไรได้เร่งกระแสไฟด้านข้างอะไรได้ แต่ไม่ทำงานนะครับ นี่ไม่ทำงานนะครับ นี่นะครับ แสดงว่าไมค์รับเสียงมันเสียนะครับ ร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการกันอยู่ หมู่บ้านพฤกษา 47 นะครับ อำเภอเมืองสมุทรปราการนะครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์โทรก็ 0969379476 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งก็เบอร์เก่านะครับ 0890042574 นะครับ ก็โทรมาสอบถามเราได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมซ่อมเสร็จแล้วเดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ไปดูนะครับ เครื่องคำนวณเสียงครับ รุ่นกล่องดำรุ่นจิ้งหรีดนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่นะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้ครับ ช่วยกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้ด้วยนะครับ มีคลิปอะไรใหม่ๆมันก็ได้รู้นะครับ มีทุกอย่างนะครับร้านไฮโลช่างเชียรสมุทรปราการมีทุกอย่างนะครับ ขอบคุณนะครับ